ทำแบบนี้ได้ไม่ต้องเสียใจภายหลัง หนึ่ง ดำเนินชีวิตเอง ใช้ชีวิตในแบบที่ชอบ ทำอะไรที่เลือกแล้วว่ามันใช่ คือความภาคภูมิใจในชีวิตคน เพราะคนที่ใช้ทั้งชีวิตเพื่อสนองความคาดหวังของคนอื่นตลอดเวลา จะหาความสุขได้ยาก คนหนึ่งอยากให้ทำแบบนั้น อีกคนก็บอกว่าทำแบบนี้ดีกว่า โดยไม่เคยสนใจว่าเราน่ะอยากทำหรือไม่ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เลือกชีวิตที่อยากใช้แล้วทำมันให้สุดใจ จะได้หรือไม่ได้ ให้ยอมรับผลที่ตามมา เพราะว่าเราเลือกเอง สอง ไม่รอเวลา หลายคนรอท่า เพราะคิดว่ายังมีเวลาอีกมาก จะทำอะไรสักที เอาไว้ก่อน อยากจะพูดอะไรในความในใจ <laughs> เอาไว้ทีหลัง หรือจะกลับไปหาใคร ไม่เป็นไร รอไว้ว่างๆ รอเวลาจนไม่เหลือเวลาให้รอ ดังนั้นถ้าไม่อยากจะเสียใจภายหลัง อยากทำอะไรให้ทำไม่ต้องรอเวลาครับ มีความรู้สึกดีๆในใจ อย่าเก็บเอาไว้ บอกเขาได้ก็บอกเขาไป อยากจะทำอะไร ทำไม่ได้สักที เพราะมันไม่กลัวมันทำไม่ได้ กลัวมันจะออกมาไม่ดี ก็ให้ลองทำดู จะได้รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ อยากกลับไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าเพื่อนฝูง กลับได้ก็ให้กลับไปไม่ต้องรอ เพราะเราอาจจะรอได้ แต่รู้ไหมบางทีเขาอาจจะไม่รอเรา ทำอะไรได้ให้ทำในวันนี้ เพราะชีวิตอาจไม่มีพรุ่งนี้อีกทีให้ได้ทำ สาม ให้โดยไม่หวังตอบแทน จิตของผู้ให้สบายกว่าใจของผู้รับ เพราะการให้เป็นการลดความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวได้ ทำให้เบาสบาย แต่ผู้รับที่ดีนั้นเขาจะรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณต้องจดจำเอาไว้ หรืออาจจะต้องชดใช้ อันนี้ก็แล้วแต่คน แต่การให้ที่ดีน้องเป็นการให้แบบไม่หวังจะได้อะไรตอบแทนเสมอไป ไม่ฉะนั้นเราอาจจะทุกข์ได้ เพราะไม่ได้อะไรตอบแทน ฝึกการเป็นผู้ให้ไม่ต้องมากมายให้เท่าที่ให้ได้ และไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินเท่านั้น อาจจะให้คำแนะนำ คำปรึกษา ให้ความรู้ ให้สติ ให้ปัญญา ให้แรงกายในการช่วยเหลือกันก็ได้ และควรเป็นการให้แบบไม่มีเงื่อนไขได้ก็จะดี คือช่วยแบบไม่ต้องติดไมค์ หรือให้แบบไม่ต้องรอกล้อง ห้า สี่ สาม สอง อันนี้เราค่อยให้ ให้แม้นไม่มีใครเห็นก็ได้ แต่ผู้ให้ย่อมจะรู้อยู่แก่ใจ นั่นคือการให้ที่ดีที่สุด สี่ ดูแลสุขภาพ การละเลยสุขภาพมานานจนถึงวันที่มันอาจจะสาย และก็ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง หลายคนมีความรู้ความสามารถดี ทำหน้าที่การงานเจริญรุดหน้ากว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกัน วันๆทำแต่งานมุ่งมั่นหาเงินเพื่อความเจริญก้าวหน้า โดยหลงลืมไปว่าพาหนะที่จะพาเราไปสู่เป้าหมาย ก็คือร่างกายของเราเอง บางคนใช้ชีวิตสมบุกสมบันฟันฝ่าจนมีทุกอย่างครบ แต่ต้องกลับมาพบว่าตัวเองเป็นโรคร้าย จะย้อนเวลากลับไปมันก็ไม่ได้แล้ว ต้องเอาเงินที่หามาเพื่อรักษาโรคให้มันหาย และบางคนน่าเสียดายต้องจากไปก่อนวัยอันควร อย่าให้การรักษาสุขภาพซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก ต้องกลายเป็นเรื่องยาก เพราะมีสุขภาพที่เลวร้ายมากให้รักษา